บ้านริมน้ำจังหวัดนครนายก บอกก่อนนะคะว่าแพงสุดคุ้มอีกแล้วค่ะ บ้านริมน้ำนะคะ หลังใหญ่ มีทั้งบ้านหลักบ้านรองนะคะ มีถึง3หลังเลยนะคะ แล้วก็ยังมีบ้านพักคนงานด้วยนะคะ มาบนเนื้อที่1ไร่8ตารางวานะคะ บ้านหลังใหญ่พื้นที่ใช้สอยเกือบ300ตารางเมตรนะคะ ติดถนนคอนกรีตนะคะ และยังติดคลอง2ด้านด้วยนะคะ พิกัดอยู่ที่ตำบล บ้านพริกนะคะอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกค่ะ ราคาขายอยู่ที่ 4,500,000 บาท ในพื้นที่นะคะ ต้นไม้ เต็มพื้นที่นะคะ จัดสวนเทคอนกรีตไว้รอบบ้านเลยนะคะ แปลงนี้เดิมเจ้าของก็เปิดเป็นร้านค้าชุมชนนะคะ เพาะเห็ดขายนะคะ เจ้าของเดิมเป็นชาวต่างชาตินะคะ ออกแบบไว้อย่างดีเลยค่ะ ในครัว built-in ไว้ด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะคะ นี่เป็นบริเวณส่วนของหน้าบ้านนะคะ อันนี้เรามีรั้วรอบขอบชิดนะคะ มีประตูล็อก เรียบร้อยค่ะ ด้านหน้าติดคลองนะคะ ติดคลองใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วด้านข้างก็ติดคลองด้วยนะคะ เท่ากับติดน้ำสองด้านเลยค่ะ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีตนะคะ 45 เมตรนะคะ พาชมบ้านหลังใหญ่ก่อนนะคะ บ้านหลังใหญ่เป็น ทรงปัญญานะคะ ลงเสาเข็มแน่นหนามากเลยนะคะ มี2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัวนะคะ แล้วก็1ห้องรับแขกนะคะ นี่นะคะ ทางขึ้น มีการเทคอนกรีตและปูกระเบื้องรอบบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวให้ชมรอบบ้านก่อนก็ได้นะคะ นี่ค่ะ แข็งแรงแน่นหนามากเลยนะคะ อายุบ้านประมาณ10ปีนะคะ เจ้าของต้องการขายนะคะ เพราะว่าอยู่กรุงเทพค่ะ ไม่มีเวลามาดูแลนะคะ อันนี้พาชมด้านรอบๆก่อนนะคะ ส่วนด้านหลังนี้เป็นบ้านพักคนงานนะคะ กับ โรงเห็ดนะคะ โรงเพาะเชื้อเห็ด เดิมเจ้าของ เพาะเห็ดขายนะคะ แล้วก็เป็นร้านค้าชุมชนเนี่ยค่ะ เทไว้รอบเลยนะคะ แน่นหนาดีมากเลยค่ะ มีรั้วรอบขอบชิดเลยนะคะ เป็นรั้วปูนนะคะ เป็นรั้วปูนสูงประมาณ2เมตรนะคะ บ้านประวัติดีนะคะ ด้านหน้าบ้านนี้ก็จะเป็น น้ำตกนะคะ เจ้าของทำไว้เลี้ยงปลานะคะทำน้ำตกนะคะ มีชั้นน้ำตกนะคะ ยังสภาพดีอยู่นะคะ เนี่ย ประตูก็เป็นไม้สักนะคะ ปูด้านในปูกระเบื้องทั้งหมดเลยนะคะ ฝ้าเป็นฝ้าหลุมนะคะ ฝ้าสูงประมาณ3เมตรนะคะ ติดไฟดาวไลท์นี่นะคะ บ้านเป็นทรงคลาสสิกนะคะ แต่ใช้วัสดุอย่างดีมากเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ เข้ามาก็ทำความสะอาดเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ห้องนี้ก็น่าจะกว้างประมาณ8เมตรนะคะ 8-9 เมตรนะคะ เข้ามาก็จะเป็น ซ้ายมือนะคะ จะเป็นห้องครัวนะคะ ไปดูห้องครัวก่อนนะคะ เพดานสูงนะคะ3เมตรนะคะ รับลมเย็นสบายค่ะ วันนี้นะคะมาถ่ายวันที่18นะคะ ช่วงบ่าย2โมงนะคะ แดดแรงมาก แต่อากาศในบ้านเย็นสบายนะคะ ในครัวนะคะ built-in นะคะ ชุด built-in ให้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมีประตูออกไปด้านข้างด้วยนะคะ ที่เห็นก็คือต้นมะรุมนะคะ เคาน์เตอร์ครัวทำอย่างดีเลยค่ะ ทำความสะอาดง่ายนะคะ ข้างฝาก็ปูกระเบื้องนะคะ นี่นะคะ มีหน้าต่างระบายอากาศออกไปได้อีกนะคะ นี่คือครัวนะคะ นี่คือส่วนของครัวนะคะ ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ไปก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำกว้างขวางมากค่ะ ใหญ่มากเลยนะคะ ถัดไปก็เป็นห้องนอนนะคะ ด้านนี้เป็นห้องนอนเล็กนะคะ ห้องนี้ก็น่าจะประมาณ6เมตรนะคะ กว้าง6เมตรนะคะ ส่วนห้องนี้นะคะเป็น master bedroom นะคะ ห้องใหญ่มากค่ะ มีหน้าต่างมีมุ้งลวดนะคะ มีเหล็กดัดนะคะ ความปลอดภัยสูงแน่นอนค่ะ ฝ้าก็เป็นฝ้าแผ่นเรียบนะคะ มีระบบไฟนะคะ ค่ะเดี๋ยวพาไปชมอีกสองหลังนะคะ นี่เป็นบริเวณส่วนของหน้าบ้านนะคะ อันนี้เรามีรั้วรอบขอบชิดนะคะ มีประตูล็อก เรียบร้อยค่ะ ด้านหน้าติดคลองนะคะ ติดคลองใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วด้านข้างก็ติดคลองด้วยนะคะ เท่ากับติดน้ำสองด้านเลยค่ะ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีตนะคะ 45 เมตรนะคะ ตรงนี้ก็ เป็นโครงสร้างนะคะ เป็นโครงสร้าง เดิมเจ้าของนะคะทำเป็นร้านค้าพวกสมุนไพรนะคะ เจ้าของเป็นชาวต่างชาตินะคะ เจ้าของเดิมเป็นชาวต่างชาตินะคะ ยาวไป 45 เมตร 45 เมตรก็จะได้พื้นที่ บ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ คือตรงนี้นะคะ เป็นบ้านหลังเล็กอีกหลังหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ออกแบบลักษณะจะเป็นร้านค้านะคะ มีประตูม้วนปิดเปิดนะคะ มี2ห้องนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำ แนวเขตของเราก็ตรงนี้เลยนะคะ ตรงเสาไฟฟ้านี่นะคะ ตรงนี้เราอยู่ในหมู่บ้านนะคะ เนี่ยค่ะร่มรื่นค่ะ ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ สำหรับท่านที่มองหาบ้านพักตากอากาศนะคะ บ้านพักอาศัยทำร้านค้านะคะ แปลงนี้ต่อยอดธุรกิจได้เลยนะคะ ใกล้ถนนสุวรรณศรนะคะ เส้น 33 นะคะ ลงมาเพียง 1 กิโลเมตรนะคะ ใกล้แยกบ้านนานะคะ ใกล้แยกโรงพยาบาลบ้านนา แยกบ้านนา ตลาดสดบ้านนานะคะ 5 กิโลเมตรค่ะ จากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 84 กิโลเมตรนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นมุมสวนนะคะ เทคอนกรีต ทั้งทางเข้านะคะ ตรงนี้ก็เป็น ลานอเนกดัดแปลงเป็นลานอเนกประสงค์ได้นะคะ โครงสร้างยังดีอยู่นะคะ โครงสร้างแข็งแรงมากๆเลยค่ะ จอดรถได้หลายคันเลยนะคะ ตรงนี้ มุมนี้ก็เป็นพืชผักสวนครัวนะคะ มีชะอม มีข่าตะไคร้นะคะ แนวรั้วก็เป็นต้นเข็มนะคะ ด้านหน้าก็จะมีต้นกล้วยมะม่วงนะคะ ต้นกล้วยมะม่วงขนุนนะคะ พืชผักสวนครัวพริกขี้หนูก็มีนะคะ นี่ต้นมะยงชิดนะคะ ต้นมะยงชิดมะนาวกะเพรานะคะ และเข้ามาก็จะเจอบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะ เป็นบ้านรองนะคะ นี่นะคะ อีกหนึ่งห้องค่ะ ทุกอย่างเป็นสัดเป็นส่วนลงตัวมากเลยค่ะ ทำธุรกิจได้หรือจะทำเป็นบ้านพักอาศัยได้เลยนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ห้องนี้เขาไว้เก็บของนะคะ ก็จะมีชั้น มีตู้ เดี๋ยวพาดูริมคลองก่อนนะคะ เท่ากับติดน้ำสองด้านนะคะ เดี๋ยวย้ำราคากันอีกทีนึงนะคะ 1 ไร่ 8 ตารางวานะคะ พร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะ ขาย 4,500,000 บาทนะคะ ราคานี้เป็นราคาเจ้าของนะคะ ด้านริมคลองนี่ร่มรื่นมากเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ แค่ลอกผักตบนี่ก็น้ำใสแล้วนะคะ ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะคะ คุ้มค่าจริงๆค่ะแปลงนี้ท่านที่ชอบ บ้านพักตากอากาศสไตล์บ้านสวนนะคะ แปลงนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ เนื้อที่เยอะนะคะ 1 ไร่ 8 ตารางวาเลยนะคะ แถมยังติดคลองอีกต่างหากค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นบ้านพักคนงานนะคะ บ้านพักคนงานก็ออกไปเป็นไม้สักนะคะ เป็นบ้านยกพื้นนะคะ เราก็ดัดแปลงเป็นบ้านพักอีกหลังหนึ่งได้เลยนะคะ นี่ต้นมังคุดนะคะ นี่ยังมีโครงสร้างอีกโครงหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งหลังนะคะ โครงสร้างตรงนี้ ทำเป็นเรือนเพาะชำเรือนปลูกต้นไม้ได้เลยค่ะ รั้วแข็งแรงมากเลยนะคะ รั้วก่อไว้อย่างหนาเลยนะคะ รั้วน่าจะสูง2 เมตรนะคะ นี่นะคะ นี่คือด้านหลังนะคะ แต่ด้านริมคลองไม่ได้ล้อมรั้วไว้นะคะ นี่คือด้านหลังนะคะ บอกเลยค่ะว่าคุ้มค่านะคะ แปลงนี้สำหรับท่านที่กำลังมองหาบ้านพักตากอากาศใกล้ๆกรุงนะคะ หรือจะทำเป็นธุรกิจนะคะทำฟาร์มทำเกษตรนะคะ พื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆเลยค่ะ นี่คือด้านหลังนะคะ นี่ก็คือฟาร์มเห็ดนะคะ ฟาร์มเพาะเชื้อเห็ดฟางนะคะ เจ้าของ บ้านประวัติดีนะคะ ด้านหลังก็ยังมีสวนอีกนะคะ ด้านหลังนี้ต้นมะพร้าวต้นมะรุมนี่นะคะ มีต้นไม้ทุกมุมเลยค่ะ นี่ต้นมะนาวนะคะ มะนาวดกมากค่ะ ต้นใหญ่ด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวบินภาพมุมสูงให้ชมนะคะ จะได้เห็นแอเรียรอบๆด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชมนะ เชิญชมภาพมุมสูงต่อเลยนะคะ ต้นมะรุมหลายต้นเลยนะคะ ตรงนี้ ต้นมะรุมค่ะ <laughs> นี่เป็นบริเวณส่วนของหน้าบ้านนะคะ อันนี้เรามีรั้วรอบขอบชิดนะคะ มีประตูล็อก เรียบร้อยค่ะ ด้านหน้าติดคลองนะคะ ติดคลองใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วด้านข้างก็ติดคลองด้วยนะคะเท่ากับติดน้ำสองด้านเลยค่ะ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีตนะคะ 45 เมตรนะคะ ตรงนี้ก็ เป็นโครงสร้างนะคะ เป็นโครงสร้าง เดิมเจ้าของนะคะทำเป็นร้านค้าพวกสมุนไพรนะคะ เจ้าของเป็นชาวต่างชาตินะคะ เจ้าของเดิมเป็นชาวต่างชาตินะคะ ยาวไป 45 เมตร 45 เมตรก็จะได้พื้นที่ บ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ คือตรงนี้นะคะ เป็นบ้านหลังเล็กอีกหลังหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ออกแบบลักษณะจะเป็นร้านค้านะคะ มีประตูม้วนปิดเปิดนะคะ มี2ห้องนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำ แนวเขตของเราก็ตรงนี้เลยนะคะ ตรงเสาไฟฟ้านี่นะคะ ตรงนี้เราอยู่ในหมู่บ้านนะคะ เนี่ยค่ะร่มรื่นค่ะ ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ สำหรับท่านที่มองหาบ้านพักตากอากาศนะคะ บ้านพักอาศัยทำร้านค้านะคะ แปลงนี้ต่อยอดธุรกิจได้เลยนะคะ ไกลถนนสุวรรณศรนะคะ เส้น 33 นะคะ ลงมาเพียง 1 กิโลเมตรนะคะ ใกล้แยกบ้านนานะคะ ใกล้แยกโรงพยาบาลบ้านนา แยกบ้านนา ตลาดสดบ้านนานะคะ 5 กิโลเมตรค่ะ จากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 84 กิโลเมตรนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นมุมสวนนะคะ เทคอนกรีต ทั้งทางเข้านะคะ ตรงนี้ก็เป็น ลานอเนกดัดแปลงเป็นลานอเนกประสงค์ได้นะคะ โครงสร้างยังดีอยู่นะคะ โครงสร้างแข็งแรงมากๆเลยค่ะ จอดรถได้หลายคันเลยนะคะ ตรงนี้ มุมนี้ก็เป็นพืชผักสวนครัวนะคะ มีชะอม มีข่าตะไคร้นะคะ แนวรั้วก็เป็นต้นเข็มนะคะ ด้านหน้าก็จะมีต้นกล้วยมะม่วงนะคะ ต้นกล้วยมะม่วงขนุนนะคะ พืชผักสวนครัวพริกขี้หนูก็มีนะคะ นี่ต้นมะยงชิดนะคะ ต้นมะยงชิดมะนาวกะเพรานะคะ และเข้ามาก็จะเจอบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะ เป็นบ้านรองนะคะ นี่นะคะ อีกหนึ่งห้องค่ะ ทุกอย่างเป็นสัดเป็นส่วนลงตัวมากเลยค่ะ ทำธุรกิจได้หรือจะทำเป็นบ้านพักอาศัยได้เลยนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ห้องนี้เขาไว้เก็บของนะคะ ก็จะมีชั้นมีตู้ เดี๋ยวพาดูริมคลองก่อนนะคะ เท่ากับติดน้ำสองด้านนะคะ เดี๋ยวย้ำราคากันอีกทีนึงนะคะ 1 ไร่ 8 ตารางวานะคะ พร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะ ขาย 4,500,000 บาทนะคะ ราคานี้เป็นราคาเจ้าของนะคะ ด้านริมคลองนี่ร่มรื่นมากเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ แค่ลอกผักตบนี่ก็น้ำใสแล้วนะคะ ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะคะ คุ้มค่าจริงๆค่ะแปลงนี้ท่านที่ชอบ บ้านพักตากอากาศสไตล์บ้านสวนนะคะ แปลงนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ เนื้อที่เยอะนะคะ 1 ไร่ 8 ตารางวาเลยนะคะ แถมยังติดคลองอีกต่างหากค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นบ้านพักคนงานนะคะ บ้านพักคนงานก็ออกไปเป็นไม้สักนะคะ เป็นบ้านยกพื้นนะคะ แล้วก็ดัดแปลงเป็นบ้านพักอีกหลังหนึ่งได้เลยนะคะ นี่ต้นมังคุดนะคะ นี่ยังมีโครงสร้างอีกโครงหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งหลังนะคะโครงสร้างตรงนี้ ทำเป็นเรือนเพาะชำเรือนปลูกต้นไม้ได้เลยค่ะ รั้วแข็งแรงมากเลยนะคะ รั้วก่อไว้อย่างหนาเลยนะคะ รั้วน่าจะสูง2 เมตรนะคะ นี่นะคะ นี่คือด้านหลังนะคะ แต่ด้านริมคลองไม่ได้ล้อมรั้วไว้นะคะ นี่คือด้านหลังนะคะ บอกเลยค่ะบ้านคุ้มค่านะคะ แปลงนี้สำหรับท่านที่กำลังมองหาบ้านพักตากอากาศใกล้ๆกรุงนะคะ หรือจะทำเป็นธุรกิจนะคะทำฟาร์มทำเกษตรนะคะ พื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆเลยค่ะ นี่คือด้านหลังนะคะ นี่ก็คือฟาร์มเห็ดนะคะ ฟาร์มเพาะเชื้อเห็ดฟางนะคะ เจ้าของ บ้านประวัติดีนะคะ ด้านหลังก็ยังมีสวนอีกนะคะ ด้านหลังนี้ต้นมะพร้าวต้นมะรุมนี่นะคะ มีต้นไม้ทุกมุมเลยค่ะ นี่ต้นมะนาวนะคะ มะนาวดกมากค่ะ ต้นใหญ่ด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวบินภาพมุมสูงให้ชมนะคะ จะได้เห็นแอเรียรอบๆด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชมนะ เชิญชมภาพมุมสูงต่อเลยนะคะ ต้นมะรุมหลายต้นเลยนะคะตรงนี้